สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องตองแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับปลัดขิกชะมดนะครับ ความยาว 4 เซนนะครับ ขนาดเล็กลงมานะครับกำลังสวยเลยนะครับนี่นะครับ พกพานะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นไม้แก่นขามลูกค้านะครับ ส่งมาทำนะครับผม นี่นะครับปลัดขิกหัวชะมดนะครับผม ขนาดเล็กนะครับ ท่านใดมีไม้อยู่นะครับ เราสามารถลดขนาดให้ได้ตามความต้องการนะครับ ต้องการขนาดไหนได้ทั้งนั้นนะครับผม ถ้าสั่งจำนวนมากๆนะครับ ราคาก็จะถูกลงนะครับผม ถ้ามีไม้มาเองก็ราคาก็จะลดลงไปอีกนะครับผม นี่นะครับผม สนใจติดต่อสอบถามก็มาได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม